สื่อเวียดนามเผยความน่ากลัวของทีมชาติไทยชุด U23 ชุดนี้ ยกให้เป็นทีมเต็งแชมป์ซีเกม สื่อเวียดนามเผยถึงศักยภาพของทีมชาติไทยชุด U23 ที่โดฮาครับมีความน่ากลัวมากโดยเฉพาะ2ผู้เล่นธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าพรสวรรค์และโจนาธานเข็มดี ในรายงานจากสื่อเวียดนามระบุเอาไว้ว่าธีรศักดิ์ถูกค้นพบตั้งแต่ชุด U15 เป็นนักเตะพรสวรรค์ของวงการฟุตบอลไทย เมื่ออายุได้ 19 เลื่อนชั้นขึ้นสู่ทีมชุด U23 ธีรศักดิ์ได้รับโอกาสเลื่อนชั้นขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ โดยมหาเศรษฐีหญิงเจ้าของฉายามาดามแป้งเมื่อปีที่แล้วและเมื่อทีมไทยต้องการตัวเสริมในแนวรุก เมื่ออายุ 20 ธีรศักดิ์ได้เลื่อนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ และในทันทีกองหน้ารายนี้ก็พิสูจน์พรสวรรค์ของเขาด้วย1ประตูจากการลงเล่น 7 นัด ถึงตอนนี้ธีรศักดิ์อยู่เคียงข้าง2ขุนพลต่างชาติในการถล่มประตู ของทีมอันดับ 3 ในศึกไทยลีก ผู้เล่นที่เกิดในปี 2545 ทำ 6 ประตูจาก 20 นัดในการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติ ความสำเร็จอันน่าทึ่งกับกองหน้าที่สูงกว่า 180 เซนติเมตรของทีมชาติไทยชุด U23 เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงว่าธีรศักดิ์ได้พิสูจน์เห็นถึงความสามารถของเขาในการอยู่บนจุดสูงสุดของสโมสรที่แข็งแกร่งที่สุด การท่าเรือ FC ตอนนี้รั้งอันดับ 3 ของศึกไทยลีกพร้อมคว้าเหรียญรางวัลในปีนี้ ทีมชาติไทยชุด U23 ปัจจุบันธีรศักดิ์เผยพิมายคือชื่อที่ดีที่สุดสำหรับเกมรุกของอิสระศรีทโลเขาจัดอันดับผู้เล่นคนนี้ในศึกโดฮาคัพที่กาตาร์ ในวันเปิดการแข่งขันเป็นธีรศักดิ์ที่ขโมยบอลจากกองหลังซาอุดิอาระเบียเพื่อไปยิงสกอร์ประตูของดาวเตะวัย 21 บ่งบอกถึงทักษะของเขาได้เป็นอย่างดีมันคือความสามารถในการเพลสซิ่งแข็งแกร่งและการจบสกอร์ที่เฉียบขาด แม้จะไม่สมบูรณ์แบบที่พลาดโอกาสต่อไปนี้เพื่อช่วยทีมชาติไทยชุด U23 ได้เปรียบคู่แข่งอันดับต้นๆของเอเชีย แต่ธีรศักดิ์สัญญาว่าจะแข็งแกร่งมากในซีเกมครั้งที่ 32 นักเตะรายนี้จะเป็นตัวเลือกแรกของโค้ชอิสระศรีทโลในกัมพูชาอย่างแน่นอน แผนการล่าเหรียญทองซีเกมครั้งที่ 32 ของไทย U23 ยังส่งผลดีกับทีมร่วมรายการโดฮาครับ ทีมของโค้ชอิสระศรีทโลมีการประสานงานที่ดีเคลื่อนไหวคล่องตัวเล่นเกมรุกหลากหลาย U23 ซาอุไม่สามารถเอาชนะได้เมื่อไทยตีเสมอได้ในนาทีสุดท้าย เป็นที่น่าสังเกตว่า2ผู้ทำประตูของช้างศึก ธีรศักดิ์และโจนาธานเข็มดีเคยเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 31 และมีแนวโน้มที่จะเป็นแกนหลักของประเทศไทยชุด U23 ในซีเกมครั้งที่ 32 การเติบโตที่โดดเด่นของพวกเขาหลังจากประสบการณ์ในทัวร์นาเมนต์ชั้นนำของภูมิภาคช่วยให้โค้ชอิสระศรีทโลมากขึ้นมั่นใจพร้อมนำเหรียญทองซีเกมกลับมาฝากคนไทยได้อย่างแน่นอน U23 ไทยเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวของการป้องกันแชมป์ซีเกมเวียดนามอย่างแน่นอน แม้ซีเกมครั้งนี้จะขึ้นตรงกับไทยลีก1แต่ด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะทำให้โค้ชอิสระไม่ต้องกังวลเรื่องเสาหลักของทีม ปัจจุบันมาดามแป้งเป็นหัวหน้าทีมไทย พร้อมยกทัพ นอกจากนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสโมสรที่แข็งแกร่งที่สุดของประเทศนี้ น่าจะได้แชมป์ในเร็วๆนี้ก่อนหลายๆรอบ เพราะมีแต้มนำหน้ารองจ่าฝูงอย่างแบงคอกยูไนเต็ดถึง 12 แต้ม เมื่อซีเกมครั้งที่ 32 เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษาถึงกลางเดือนพฤษภาสโมสรอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือการท่าเรือ จะสร้างเงื่อนไขให้ผู้เล่น U22 ของตนเข้าร่วมทีมกับโค้ชอิสระซีเกมที่กัมพูชาจะเต็มไปด้วยการแข่งขันในกีฬาที่น่าสนใจที่สุดในซีเกม เต็มที่แล้วไทยสู้สุดใจพ่ายคูเวตชวดอันดับ 3 ศึกโดฮาครับ ช้างศึกยังบลัดทำทุกวิถีทางแล้ว แต่ไม่สามารถทวงประตูคืนได้ ก่อนจบเกมเป็นคูเวตที่เบียดเอาชนะไปหวุดหวิด 1-0 คว้าอันดับ 3 ศึกโดฮาครับ 2023 ขณะที่ทีมชาติไทยชุด U23 ปลาชัยนัดแรกของรายการ บทสรุปแข่ง 3 นัด ชนะเสมอและแพ้อย่างละ 1 นัด ส่วนคู่ชิงเกาหลีใต้ถล่ม UAE 3-0 คว้าแชมป์รายการนี้ไปครอง ฟุตบอลโดฮาคัพ 2023 รอบชิงอันดับ 3 ที่สนามอัลกาลาฟาประเทศกาตาร์ทีมชาติไทยชุด U23 ที่ 2 เกมแรกเสมอซาอุดิอาระเบียมา 2-2 และเบียดเอาชนะกาตาร์มา 1-0 มี 4 คะแนน เข้ามาชิงอันดับ 3 พบกับคูเวตที่มี 4 คะแนนเท่ากัน แต่ประตูได้เสียไทยดีกว่าทำให้รอบจัดอันดับรั้งที่ 3 ส่วนคูเวตจบอันดับ 4 โค้ชหละอิสระศรีทะโลกุนซือทัพช้างศึก U23 เปลี่ยนเกือบยกทีมจากเกมเฉือนชนะกาตาร์ 1-0 แนวรับยังให้โจนาธานเข็มดี รับบทกัปตันทีมคุมเกมรับ ส่วนในรุกสามประสานใช้เนติธรแก้วเจริญ ปุรเชษฐ์ทอดสนิท และพัทละสร้อยมาลาลาตะข่าย โดยมีลีออนเจมส์พิทยะปั้นเกมในแดนกลาง เปิดฉากครึ่งแรกช้างศึกยังบลัดครองเกมได้เหนือกว่า มีจังหวะวูบวาบ แต่ยังส่งบอลผ่านในด่านคูเวตไม่ได้ นาทีที่ 26 ไทยเกือบพลาดโจนาธานเข็มดีจ่ายบอลสั้นคืนหลัง ก่อนโสพลวิทย์รักญาติในด่านคนไทยจะออกมาตัดบอลกลายเป็นฟาวล์ใส่แข้งคูเวตจนผู้ตัดสินมาเป่าให้ฟาวล์ย้อนหลัง ก่อนที่อัลบุตจะซัดผ่านกำแพงแต่ไปเข้ามือโสพลวิทย์ที่พุ่งไปรับถูกทาง เกมน่าจะจบแบบไร้สกอร์ในครึ่งแรก แต่ช่วงทดเจ็บ นาทีที่ 45+5 คูเวตมาได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะเปิดเตะมุมเข้ามาเสาไกล ก่อนที่อับราฮิมคามีนจะโขกย้อนตัวโสพลวิทย์ไปที่เสาแรก ส่งบอลเข้าก้นตะข่ายให้คูเวตนำไทยก่อน 1-0 ก่อนจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังช้างศึกยังบลัดส่งธีรศักดิ์เผยพิมายลงมาลาตะข่าย และนาทีที่ 50 เกือบมีลุ้นตีเสมอ หลังหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษ ก่อนซัดไปติดบล็อกจังหวะแรกทว่าตามไปซ้ำด้วยขวา แต่บอลพุ่งเข้าข้างตะข่ายอย่างน่าเสียดาย นาทีที่ 51 คูเวตได้ลุ้นจบสกอร์เพิ่ม อิบราฮิมคามีน เก็บบริเวณหน้ากรอบเขตโทษฝั่งขวา โยกตัดเข้าในได้ ก่อนตะบันด้วยซ้าย อย่างดีเบาไปตรงตัวโสพลวิทย์รักญาติล้มตัวรับเอาไว้ได้ นาทีถัดมาไทยเกือบเสียเม็ด2ซามาอาวาดีหลุดเดี่ยวเข้าไป แถมโสพลวิทย์รักญาติในด่านช้างศึกออกมาตัดบอลไม่ดี อาวาดีได้บอลอีกครั้งขอเป็นหน้าประตูให้เพื่อนซัดเข้าไป แต่ผู้ตัดสินไม่ให้ หลังล้ำหน้าไปก่อนแล้ว นาทีที่ 57 คราวนี้เป็นชาญณรงค์พรหมศรีแก้ว ใช้ความเร็วหนีขึ้นมาทางซ้าย แต่เข้าเขตโทษพยายามยกข้ามไปให้กับธีรศักดิ์เผยพิมาย เสียดายบอลผ่านหน้าประตูหลุดออกมา 2 นาทีต่อมาลูกทีมของโค้ชละชวดได้ประตูไล่ตีเสมออีก คราวนี้บอลขึ้นมาทางขวา แม็กซิมิเลียนสไตล์บาวเออร์พาบอลถึงเส้นหลังปาดเข้ามาในกรอบ6หลาให้ธีรศักดิ์เผยพิมายยิงจ่อๆแต่เจ้าตัวพุ่งชาร์จหลุดกรอบออกไป 60 นาทีผ่านไปธีรศักดิ์เผยพิมายที่ลงมาเป็นตัวสำรองฟอร์มเด่นในครั้งนี้หลุดเข้าไปในเขตโทษฝั่งซ้าย เสียดายจังหวะยิงพยายามยิงยัดมุมแคบ ติดเซฟในด่านคูเวตที่ขวางปิดมุมไว้ได้หมด ช่วงเวลาที่เหลือ ช้างศึกยังบลัด พยายามเร่งเครื่องชาญณรงค์พรหมศรีแก้วหนีขึ้นมาทางซ้ายอีกครั้ง ยัดเข้าเขตโทษฉลับกลายเป็นตั้งให้กับทรงวุฒิใคร่ครวญอัดข้ามคานอย่างน่าเสียดาย หลังจากนั้นไม่มีสกอร์เพิ่ม จบเกม ไทยแพ้ให้กับคูเวต 1-0 ช้างศึกยังบลัดจบแค่อันดับ 4 ส่วนคู่ชิงชนะเลิศเกาหลีใต้ถล่ม UAE 3-0 คว้าแชมป์รายการนี้ไปครอง มาโน่เคลื่อนไหวแล้วหลังไทยพ่าย 2 เกมรับแข้งล่าสุด มาโน่โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดียหลังพาทีมชาติไทยลงสนาม 2 เกมในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาด้วยการพ่ายแพ้ทั้ง 2 เกม ประกอบไปด้วยแพ้ซีเรีย 1-3 และแพ้ให้กับ UAE 0-2 โดยมาโน่โพสต์ข้อความบนโซเชียลส่วนตัวระบุว่า เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ผลงานที่ดีที่สุดในเกมกระชับมิตรทั้ง 2 นัด แต่ฟอร์มการเล่นแบบนี้ทำให้เรามีความเชื่อมั่น มีบางจุดที่ยังต้องปรับ และมาชนะในเกมสำคัญสำคัญกันเถอะ สู้ๆไทยแลนด์ สำหรับภารกิจต่อไปของช้างศึกชุดใหญ่ จะลงเตะฟีฟ่าเดย์อีก 3 ครั้งในปี 2023 ได้แก่ 12-20 มิถุนาอุ่นเครื่องนอกประเทศหรือในประเทศไทยยังไม่คอนเฟิร์มอย่างเป็นทางการ 4-12 กันยายน Kings Cup 2023 ที่ประเทศไทย และ 9-17 ตุลาคม อุ่นเครื่องนอกประเทศพบกับจอร์เจีย 12 ตุลาคม พบกับเอสโตเนีย